สัตว์เลี้ยงทั้งหลายนั้นไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเจ้าของที่จะต้องคอยสังเกตแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไป แล้วสิ่งที่แมวไม่ชอบล่ะ มันคืออะไรบ้าง 5 อันดับสิ่งที่แมวไม่ชอบ อันดับ 5 ภาชนะอาหารสกปรก สวัสดีครับผมคุณหมอสมปอง คุณต้องล้างจานแมวทุกๆวัน แล้วคุณก็ต้องใช้ฟองน้ำสำหรับแมวโดยเฉพาะ หรือก็คือไม่ใช้รวมกับของคน เพราะนั่นจะทำให้แมวรังเกียจคุณได้ แล้วคุณก็ไม่ควรปล่อยให้อาหารเก่าตกค้างไว้ในชาม เพราะว่ามันจะทำให้เกิดแบคทีเรีย ซึ่งมีผลเสียต่อแมวมากเลยนะ
อ๋อเหรอให้ผมกินได้ยังอ่ะ
อันดับ 4 กระบะทรายสกปรก
โอ้ยชีวิตสุขสันต์เหลือเกินโอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนแอบมากินของหวานเหรอ
โธ่ไอเสือเองเหรอเพื่อน เราขี้อยู่นะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะเพื่อนเอ้ยโอ้ตกใจหมดเลย
ครับผมก็แมวเป็นสัตว์ที่รักษาความสะอาดเอามากๆเลยนะ คุณจะต้องคอยดูแลทำความสะอาดกระบะทรายให้เขาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอทุกวี่ทุกวัน ถ้าหากว่ากระบะทรายแมวสกปรกเนี่ยแมวก็จะเครียดนะ วิธีก็ง่ายมากก็แค่ตักอึขึ้นมาแล้วไปทิ้ง จากนั้นคุณก็ต้องสอนแมวของคุณให้ล้างมือ เอาถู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 เอาปั๊มบน เอาแล้วต่อด้วยปั๊มล่าง แล้วก็ใส่นิ้วโป้งข้างขวา ต่อด้วยข้างซ้าย
อะไรนะผมต้องทำเหรอ
เฮ้หมอแค่ล้อเล่นหรอกนา เจ้าของต้องเป็นคนล้างมือสิอ๋อและอีกหนึ่งอย่าง จามศอกขวาเข้าไป อันดับ 3 ควันบุหรี่ ไม่ใช่แค่พวกมนุษย์ที่ได้รับผลจากควันบุหรี่ เพราะมันส่งผลเสียต่อแมวด้วยเช่นกัน หนำซ้ำยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยมากกว่าคนด้วย นั่นเพราะว่าควันบุหรี่ที่ลอยมาเกาะตามขนของแมว ซึ่งแมวมีนิสัยชอบเลียขนอยู่แล้ว จึงเหมือนทั้งดมทั้งแดกเข้าไป จนต้องเสี่ยงกับโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดแมว มะเร็งช่องปากแมว หรือมะเร็งหลอดลมแมว น่ากลัวเหลือเกิน อันดับ 2 อย่าปล่อยไว้ในที่มืดเพียงลำพัง แม้ว่าสายตาของแมวจะสามารถจับภาพได้สว่างกว่ามนุษย์ถึง 50% แต่แมวก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ถ้าหากอยู่ในที่มืดสนิท
ใครปิดไฟใครปิดไฟ
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกพ่ออยู่นี่แล้วอ๋อก็คือปกติแล้วเนี่ยแมวจะเคยชินกับเวลาที่อยู่กับเสียงต่างๆของคนไม่ว่าจะเสียงเพลงเสียงทีวีหรือว่าเสียงฝีเท้าหากคุณออกจากบ้านโดยที่ไม่เปิดไฟเลยแมวจะเกิดความรู้สึกเครียดและรู้สึกเหมือนโดนทิ้งจากเสียงที่เงียบงันและความมืดสนิท
อย่าทิ้งผมนี่
อันดับที่ 1 กีดกันจากโลกภายนอกฉันเป็นอิสระแล้วฉันจะไม่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกแล้วลาก่อนเพื่อน ฉันกลับมาแล้ว ขอกัญชาแมวให้ฉันหน่อย หากเลี้ยงแมวในระบบปิดอยู่ภายในบ้านและไม่ปล่อยให้ออกไปเรียนรู้โลกภายนอกบ้างเลยอาจจะทำให้แมวเผชิญกับสภาวะเครียดส่งผลต่ออารมณ์จิตใจ ทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างเช่นทำลายข้าวของฉี่ไม่เป็นที่ก้าวร้าวรุนแรงใครเจ๋งวะ การที่เราอาศัยอยู่กับสัตว์เลี้ยงเป็นระยะเวลาหนึ่งความผูกพันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนว่าแมวเองก็รู้สึกผูกพันและรักเจ้าของเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงสิ่งที่แมวไม่ชอบหรือมีผลร้ายต่อแมวเป็นสิ่งที่เจ้าของควรทำเพื่อที่แมวของคุณจะได้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ใครเจ๋งวะ